อีหล่าก็จะไปบ้างนะคะ
เดี๋ยว
หนึ่งสองสาม มามี่ลุมมานี่จะพาไปเล่นอันม้วนๆเร็วๆสิ
เดี๋ยวใส่รองเท้ากันไหม
วันนี้เราก็จะพาแม่ๆไปเล่นสไลเดอร์นะคะ สไลเดอร์กับอีหล่าไหมคะ อันนี้ไม่ค่อยสะอาด เล่นได้ โอ้ยฝืด ต้องใส่รองเท้า ชึบ
ไอ้ขาก่อน
มามีไปทางนี้ โอ้ยขึ้นมาได้
ถ่ายอีหลาก่อน ถ่ายอีหลาก่อน มาถ่ายหลาก่อนที่อาย
แม่มาเล่นสไลเดอร์เด้อ นี่เต้นแล้วอยู่นี่ อย่าพามาเล่นสไลเดอร์จ้า วันนี้ลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาใส่ กัน ขาโผล่มา
โอ้ย ดำเนี่ย
รองเท้าคู่ละพันนะคะแต่ว่าไม่ได้ตกแต่งอะไร อยู่ซื้ออยู่เซ็นทรัลเซ็นทรัลอะไรลาดพร้าวตอนไปถ่ายตอนไปใส่เสียง
ป้าพี่โต้งเก็บไปเต้นนี่ หิวข้าวไหม
ไม่หิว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  ไม่หิวไม่หิวไม่หิว หนึ่งสองสาม ถ้าเสริมจมูกจะสวยไหม
เอา
ครับลุง
เก็บดาบจะได้พี่แก้วเก็บ
โอ้ย หนึ่งสอง สาม
มาไหลลงมา
ปากสวยนะเนี่ย หนึ่งสองสาม
คนเบิงคนไล่ตาแล้ว นี่มันดื้อคักซะ หน้าเหมือน ลาบูบู ป้าไปส่งเนี่ยต้องข้ามถนนพูดดิ หนักเด้อ ไป กับ <laughs> ใส่หลานแล้ว <laughs> อย่าแล่นมันสิลม <laughs> ฮะ ปาดยกกอกเลย เออไป เออ ไป นั่นว่าไปทั่วแล้ว โอ้ยกระเป๋าเงินล้านว่าไปทั่วทีกับเมีย นั่น เรียกมา
สรุป ยายซับสรุป ผมบอกมีหมาจรเยอะมากเลย
บ่หนาวจ้าบ่หนาวเนาะ สิหนาวจากไหนแล่นเล่นไปแล่นเล่นมาก็ซ้ำออกกำลังกาย
มันพอเย็นๆสบายๆไม่ร้อนมาก
ขอบคุณค่ะ มีตู่ดูแลสุขภาพขอบคุณค่ะ <laughs> วันนี้ไม่แพ้ก่อนไม่แพ้ตื่นแล้วสวัสดีค่ะ โอ้ยสไลเดอร์จะได้มาเก็บก้นแต่ละบัน คุณแม่ไปปั้นอันนั้นเพื่อนแม่ลูกไปปั้นอันเพื่อนแม่ ออกกำลังกายแล้ว
นี่เราเริ่ม
เออกล้ามเถาะกล้ามเถาะอ่ะฮึบ หิวข้าวป่ะนี่ ยายหิวเถาะกินอยู่เหมือนคืนโพดแล้ว บ่หวาดบ่ไหวแล้วมาเลี้ยงซอยเนี่ยผู้ใดก็ได้ แม่แพ้เอ้ยกินอยู่เหมือนคืนโอ้ เอาปั้นออกกำลังกายเออ ระบบเผาผลาญเออ เออเอาแล้วว่ามันตีตาด้วยลูก บ่หนาวจ้ามื้อนี้บ่หนาวปานใดนี่ล่ะ ผู้ใดว่าหลานข่อยคือบ่ใหญ่วะ <laughs> มันคือเตี้ยอยู่คือเก่ามันขายาวอยู่เออขายาวอยู่ ฮึบฮึบโอ้ ขึงตาจะข่อยแล้วว่าเตี้ย ตึงตะติงเตงตะ ตะติงเตงไม่หนาวค่ะบ่ทันได้พักกันล่างหน้าอยู่ยายกับหลาน สู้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 ฮึบฮึบฮึบ
ต้องมาออกกำลังกายค่ะ
ออกกำลังกายค่ะ กินอยู่หมดขึ้น เผาผลาญ เศร้าแล้ว <laughs> เริ่มเศร้าแล้วเอาฮึบเอาฮึบเอา
ไปไม่ได้
<laughs> ฮึบเอาฮึบ
แต่
ตาก็อยากยองเขา <laughs> มันคือเบตันแต่หน้าตาก็ได้ <laughs> เออ สวัสดีบ้านยายจ๋าบ้านเจนจิลาค่ะอันชุดบ่ทันได้มีเวลาใส่นะจ๊ะเพิ่นบ่ทันได้มีกลุ่มเปิด <laughs> ขอบคุณนะคะ ลูกฮะ ก็ เพิ่นเป็นสายกับป้าเปิ้ลไงสายเดียวกันกับป้าเปิ้ลไง เพิ่นอยู่ต่างประเทศ มีก็ยังไม่เห็นหน้าเพิ่นสักที ท้องป่อง พอเพิ่น ตีพุ่ง บ่ป่องจะได้กิน แต่ว่าอีหลาระบายเร็ว ป่องตอนกินแล้วก็10 นาทีอีหลาก็ของน้ำ
ไม่ถึง10 นาทีค่ะ
ไม่ถึง10 นาที
1 นาที
กินแล้วก็ขี้ออกแล้วก็หิว มันอายอายอายเบิ่งตา <laughs> ไปเร็ว <laughs> มีบอกเมนูมีบอกเมนู มีบอกเมนู เมนูไว้เมนูวันไหนครับไม่แพ้ เออ <laughs> เปิดเอินมาเปิดมาเบิ่งแล้ว คิดเมนูไม่ออก อีหลาเขาอยากกินอย่างอีหลาอยากกินอย่างวะ เนาะ
แล้วแต่ไม่พอ
แล้วแต่ไม่แพ้พะนะแต่ว่าบ่ต้องเป็น KFC บ่เอา ซูชิก็บ่เอา
จระเข้
เอาเป็นข้าวซะเมียงปลาแม่
นี่จระเข้
จระเข้ที่ใส่ พญานาค เมียงปลาที่อีหลากินที่ว่ามีภาพไปกินอยู่ร้านอัน เมียงปลาสมุนไพรไหมที่เป็นเมียงไหม เอาปลาทับทิมไหมที่อีหลากินไหม จังบ่อ้วน
วันนี้อยู่ที่เพชรบุรี
ป้าจ๋าอยู่เยอรมัน ป้าจ๋าอยู่เยอรมัน
ครับผม
ครับผม <laughs> ครับผมมา
หน้าหนาวแล้วปากแข็ง
ให้น้องกินนมเยอะๆค่ะ กินอยู่ค่ะวันนี้กินไปแล้วดิเนาะ
นี่กินไปแล้ว
กินอยู่ค่ะตามกรรม